สวัสดีเพื่อนๆชาว Devil May Cry นะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาคุยว่า 1 วันควรทำอะไรบ้างในตัวเกม ย้ำถ้าหากทำได้หมดนะตามนี้ ID ของคุณจะไปได้โดยไม่ต้องเติมเงินก็เล่นได้ เคลียร์ก่อนนะ อันดับแรกอยากให้เข้าใจก่อนหลังจากที่ผมเล่นมาวันนี้น่าจะเปิดมาวันที่ 4 ละ โดยเฉลี่ยย้ำว่าโดยเฉลี่ยนะครับ อันดับแรกอยากให้เข้าใจก่อนในส่วนของตู้กาชา ซึ่งก่อนหน้านี้ผมเคยทำคลิปบอกไปแล้วว่า เราจะไม่เอาเพชรไปสุ่มตู้ธรรมดาเด็ดขาด แต่ตู้ธรรมดาเราจะสุ่มก็ต่อเมื่อเราได้อันเนี้ยครบ 10 เกมแจกอะเกมแจกครับและครบ 10 ครั้งค่อยสุ่มทุกเมื่อนะครับ เพราะว่าถ้ามันครบ 10 เนี่ยเราจะได้ในส่วนของ ระดับ A อะระดับ A ครับเห็นป่ะคือมันจะเรียกว่าการันตีเห็นป่ะไอเนี่ยเห็นป่ะเป็นระดับมหากาพย์ป่ะเนี่ยที่เราจะได้มันเรียกว่าการันตีอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ตัวละครก็อาวุธ ดังนั้นเป็นไปได้ทุกๆ 10 ครั้ง ควรที่จะสุ่มไม่ใช่มี 1 อันแล้วสุ่มเรื่อยๆ ยกเว้นกรณีรี ID อันนั้นค่อยว่ากัน อันดับต่อมาก็คือในส่วนของตู้นี้ทำไมถึงคุยตู้นี้ก่อน เพราะเนื่องจากอันเนี้ยอยู่อีก 16 วัน ตัวเกมเปิดตู้เนี้ยอยู่ 20 วันโดยเบ็ดเสร็จ แล้วตอนนี้เล่นมาแล้วประมาณ 4 วัน แล้วผมเปิดไปแล้วด้วย 1 รอบนะครับ หมายความว่าโดยเบ็ดเสร็จทั้งหมดเพื่อนๆน่าจะมีเพชร ผมคำนวณไม่พลาดคือประมาณ 4,000 กว่า อันนี้คือโดยไม่พลาดและเกมเปิดมาแค่ 4 วัน ย้ำแค่ 4 วัน โดยถ้าหากเราต้องการที่จะการันตีเนี่ย มันใช้ทั้งหมดอยู่ที่ 18,000 และไอเนี่ย 4 วันได้อยู่ที่ประมาณ 4,000 เป็นไปได้สูงมากๆที่มันจะครบ 20 วัน แล้วตรงเนี้ยคุณจะได้การันตีแน่นอนวงเล็บถ้าเล่นทุกวัน เอาไว้ชัดตรงนี้ก่อนนะ คุณจะการันตีตัวนี้แน่นอนถามว่าตัวนี้ควรเก็บไหม โคตรควรเก็บ ย้ำว่าโคตรนะครับ เก่งโคตรโคตรอ่ะผมพูดงี้เลย ตัวนี้ดีทั้ง PVP และ PVE ดีโคตรโคตรนะครับ หลังจากที่ได้ทดลองเล่นตัวนี้แล้วนะ โคตรเก่งอยากให้เก็บนะครับ อันนี้เคลียร์นะ เคลียร์ตัวนี้ก่อนเนาะ ส่วนตัวนี้มันเก่งแค่ในส่วนของที่ผมเล่นมานะ แค่ในส่วนของ PVP ครับ IPV เอ้ย PVE พูดผิด PVE เพราะว่าไอ้แดดอะไอ้หลบอะมันจะตั้งเคาน์เตอร์แทน พอมันเคาน์เตอร์ได้มากแค่ไหนสวนกลับมันจะตีแรงมากแค่นั้น ไอ้ตัวเนี้ยเก่งสำหรับ PVE ที่ผมเล่นมานะ PVP ไม่ค่อยเท่าไหร่ เพราะจังหวะที่คนเห็นเราอะว่าเราตั้งการ์ดเขาจะไม่ตี <laughs> คือคนมันดูได้มันมองออกเว้ย แล้วมันสายตีใกล้ด้วย พอใช้ skill มันก็ใกล้อีก มันไม่ต่างกับหมัดเลย ดังนั้นเลยไม่ค่อยแนะนำนะครับ ตัวนี้ยกเว้นแต่ว่าใครแบบเฮ้ยไม่เราเน้นแค่คอนเทนต์เท่านั้นอ่ะตัวนี้โอเค แต่ PVP ไม่ค่อยแนะนำเนาะส่วนเพชรมีอีกหนึ่งอย่างคือคุณจะเอามาสุ่มตู้แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน แต่ อันเนี้ยผมก็ไม่ค่อยแนะนำอีก เพราะในเกมเนี่ยมันเรียกว่ามีแจกไอระดับทองอยู่แล้วโดยเบื้องต้น ได้ทอง4ดาวมันก็เหมือนกับอันนี้แล้วโดยมันต่ำกว่าไม่เยอะอ่ะมันก็เล่นได้แล้วไงยกเว้นว่าคุณได้ตัวละครครบแล้วคุณจะไปเปิดอาวุธอันนี้ไม่มีปัญหา อันนี้เคลียร์ก่อนนะอันนี้คุยเรื่องกาชาก่อนนะเพราะว่ามันสำคัญที่สุดแล้วเนาะส่วนอันเนี้ยหากใครอยากจะแบบเฮ้ยไม่เอาอ่ะครบ10รอบครบ 1,800 เนาะสุ่มแม่งเลยสุ่มแม่งเลยไม่ว่ากันอันนี้ไม่ว่ากันแต่ส่วนตัวผมรอให้มันครบก่อนจะได้ไม่พลาดนะครับโดยเบื้องต้นผมเปิดแล้ว1รอบก็เหลืออีก80รอบนะครับโดยอีก80รอบก็ประมาณสัก 15,000 เพชรประมาณนี้แต่ผมว่าถึงอีก16วันมันถึงอยู่แล้วเบ็ดเสร็จมันขึ้นมาวันละ 1,000 จากที่เล่นนะโอเคทีนี้เดี๋ยวกลับไปในส่วนของจดหมายครับ อันเนี้ยตัวเกมแม่งแจกทุกวันเลยเว้ย200 200 200แจกทุกวันเลยครับเก็บครับอย่างที่ผมบอกไงว่าเกมมันให้ทุกวันจริงๆนะไม่ได้รอเล่นนะครับเนี่ยแล้วก็ยังได้อยู่ อันดับต่อมาก็คือในส่วนของ พิซซ่าเราก็จะเล่นอันเนี้ยเป็นหลักเล่นไปเลยเล่นไปเลยเนี่ยอย่างเงี้ยครับพอเล่นเสร็จใช่ป่ะเราก็จะได้ในส่วนของ quest นู่นนี่นั่นก็เดินไปเดี๋ยวเราจะได้เพชรด้วยเนาะแล้วก็สิ่งที่เราจะได้ต่อใช่ป่ะหลังจากเล่น quest ตรงนี้เสร็จเดี๋ยวขอออกแป๊บ ขอออกเลยเนาะจะได้ไม่เสียเวลานะครับ หลังจากเสร็จแล้วนะหลังจากพิซซ่าหมดนะครับมาที่ตรงนี้ ทีเนี้ยคุณมีทางเลือกคือแบ่งพิซซ่าจะเอาไปใช้อะไรนะครับอย่างแรกก็คือเอาไปสุ่มกาชาไหมซึ่งกาชาคุณสามารถเลือกได้ว่าคุณเล่นทีมไหนคุณก็เลือกอันนั้นนะครับแต่คำแนะนำยังไม่ต้องรีบก็ได้เพราะตอนแรกๆเลเวลมันยังขึ้นไวอยู่นะครับหรือเราจะไปเล่นอีกทีตอนเวล50เลยก็ได้ตอนมันปลดล็อกเวล50เนี่ยค่อยไปเล่นอีกทีก็ได้เพราะว่าเราจะได้สีทองชัดเจนนะครับหรือ40คุณก็ลงได้ถ้าหากแบบเวลาลงแล้วแบบเอ้ยมันเล่นไม่ไหวอะก็ค่อยมาอัพการ์ด มาเก็บการ์ดอีกทีนึงก็ได้นะครับแต่ถ้าเล่นผ่านอยู่แล้วไม่แนะนำให้มาเล่นเคลียร์นะและอันดับต่อมาหลังจากเมื่อกี้ที่เราใช้พิซซ่าหมดแล้วนะท้าทายเหมือนเดิมทรัพยากรตรงนี้เก็บให้ครบ พอครบเสร็จก็ไม่มีอะไรทำจบหลังจากนั้นมาที่ skill อันดับไร้ขอบเขตเรียกง่ายๆว่า PVP นะครับโหมดจัดอันดับเล่น1รอบต่อวันและจบ1รอบต่อวันเท่านั้นเกมไม่ได้บังคับเยอะนะครับ แฟ้มลับสุดยอดเป็นไปได้อันนี้เป็นอีเวนต์กิจกรรมซึ่ง1เดือนจะมี1รอบ อย่าลืมเก็บให้ครบนะครับเอาขั้นต่ำ25ดาวคุณก็จะได้อันนี้คำแนะนำคืออย่าลืมมาเก็บกันด้วยนะครับซึ่งตอนนี้เล่นยังไม่ผ่านขี้เกียจเดี๋ยวค่อยเล่นต่อโอเคตรงนี้จบปั๊บมาในส่วนของท้าทายนะครับ โหมดทีมอันนี้เป็นอะไรที่ perfect ที่สุดอย่าลืมนะครับโหมดท้าทายตรงนี้มาเล่นกันด้วย1สัปดาห์จะรี1รอบดังนั้นไม่ต้องรีบเช่นอาจจะท้ายๆสัปดาห์ก็ได้วันเสาร์อาทิตย์ค่อยมาเล่นเพราะเลเวลมันจะเยอะตอนนี้ส่วนใหญ่ผู้คนจะเลเวลอยู่40กว่าๆส่วนใหญ่นะ35ถึง40กว่าๆคำแนะนำคือลงท้ายๆสัปดาห์ก็ได้เพราะมันจะไม่เสียเวลามันจะได้ลงทีเดียวแล้วผ่านแต่ดีกว่านั้นคือหาเพื่อนลงเล่นด้วย อันเนี้ยดีที่สุดนะครับแล้วก็ในส่วนของท้าทายสุดขั้วอันเนี้ย ก็ต้องลงนะครับแต่ว่าส่วนตัวผมไม่มีทีมเพราะเปิดตัวยังไม่ได้แล้วก็ไม่ดันไม่เปิดซะด้วยคือมันต้องมีทีมถ้าไม่มีมันลงไม่ได้ก็อย่าลืมมาลงนะครับคือเรื่องง่ายๆครับลงมันทุกหมวดเท่าที่เราจะลงได้ สังเวียนมายาอันนี้ได้3รอบต่อ3วันมั้งถ้าจำไม่ผิดนะเป็นการอัพ rune อัพการ์ดเพื่อให้ มีการ์ดอย่างการ์ดอันเนี้ยไฟเผาแรงขึ้นอะไรเงี้ยตีแรงขึ้น เล่นตามท่าที่เราเล่นเนาะผมเล่นตีไฟก็เล่นไฟนะครับ การเดินทางความทรงจำอันนี้ก็อย่าลืมนะครับผ่านด่านเสร็จก็มาเก็บพอเก็บเสร็จปั๊บอย่าลืมไปอัพตัวละครเอาง่ายๆครับไอโหมดตรงเนี้ยทุกอันอ่ะมันให้ลงอย่างละ1ทุกวันเลยไอท้าทายเนี่ยอย่างละ1เล่นให้ครบทรัพยากรอย่างละ1เล่นให้ครบจากนั้นทีมล่าปีศาจเดี๋ยวเพื่อนๆก็น่าจะได้ไปโดยปริยายนะครับเนี่ยตั้งทีมสำรวจล่าปีศาจอะไรก็ว่าไป ลืมอีกอย่างหนึ่งก็คือการบริจาค อย่าลืมนะครับบริจาคด้วยนะครับเป็นไปได้บริจาคทุกวันนะอันนี้ในส่วนของกิลนะครับอย่าลืมนะเพราะเราจะได้นี้เพื่อเอาไปแลกของนั่นเองอันเนี้ยโดยเบื้องต้นเบ็ดเสร็จมีเท่านี้อันดับต่อมาที่จะให้ทำต่อเนาะก็คือมาในส่วนของ เมนูก่อนจากนั้นมาที่ส่ง1วันจะได้5รอบถ้าเป็นไปได้คือควรเอาระดับเยอะที่สุดไว้ก่อน โอเคไหมมัน limit แค่5รอบต่อวันนะครับ S A อะไรก็ได้ขอให้มันสุดไว้ก่อนอะ เอามาก่อน อันดับต่อมาคือแลกอันเนี้ยเมื่อกี้คือเราจะทำอะไรบ้างจากที่เข้าเกมเนาะส่วนตอนนี้เราจะมาคุยว่าแลกอะไรดีเอาแบบคุ้มๆอันนี้ผมจะตอบจากความรู้ที่ผมมีณตอนนี้นะครับหากใครเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้ตามหรือไม่ตามก็ได้แล้วแต่สะดวกเนาะแน่นอนครับว่าส่วนตัวผมจะเก็บยาว จะยังไม่ได้ใช้อะไรเลยครับ ยกเว้นอันเนี้ยเห็นป่ะตัวเกมมันแจกอย่างที่บอกครับเมื่อเก็บครบถึงตรงนี้เราก็จะสามารถแลกได้อันนี้ผมก็จะแลกให้หมดเพราะเกมแจกให้ฟรีเนาะส่วนสมุดไม่เอาครับเพราะว่าเดี๋ยวกิจกรรมมีแจกให้แน่นอนเรื่อยๆแต่อันเนี้ยน่าเก็บเพราะว่ามันจะมีในส่วนของรูนครับเราจะใช้อันเนี้ยกับรูนอันเนี้ยน่าเก็บ อันเนี้ยน่าเก็บ อันเนี้ยไม่เอาคืออะไรก็ตามที่เกมแจกให้เราทุกวันอะจากทรัพยากรอะอันเนี้ย อันเนี้ย อันเนี้ย แจกอยู่แล้วอันเนี้ยแจกอยู่แล้วเราไม่แลกเราจะแลกแต่อะไรที่เกมมันอาจจะแจกบ้างหรือไม่แจกบ้างครับเช่นอันเนี้ยเอาแน่ๆละส่วนที่เหลือก็แล้วแต่สะดวกในหน้านี้เนาะอันดับต่อมาคือหน้ารูนอันนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆมีรูนครบหรือเปล่าถ้าครบแล้วก็ไม่แลกก็ได้เนาะเพราะว่ามันอัปเกรดได้เรื่อยๆ อันดับต่อมาอันนี้คือทีมล่าปีศาจหรือเรียกว่ากิลนั่นเอง ถามว่าจะแลกอะไรนะครับส่วนตัวนะมันต้องรอกิลเลเวล7ก่อนคุณถึงจะสามารถแลกอันนี้ได้เห็นปะระดับตำนานได้เลยหมายความว่าก่อนหน้านี้ไม่มีอะไรที่ควรให้แลกเลยย้ำยกเว้นอันนี้แลกได้แต่ถามว่าคุ้มไหม400มองว่าไม่คุ้มสู้ไปเอาของที่มันดีๆเลยดีกว่าเช่นอันเนี้ยเห็นปะขั้นต่ำได้อาวุธม่วงอาจจะได้มหากาพย์เลยก็ได้อาจจะได้เลยก็ได้นะครับหรืออันเนี้ยเวล4ก็แลกอีกทีนึงดังนั้นเนี่ยจุดหลักๆผมเลยจะเก็บอันเนี้ยไว้แลกเพื่ออันเนี้ยเป็นหลักแต่ต้องให้กิลเลเวลถึงก่อนนะแต่เดี๋ยวถึงอยู่ละภายในสัปดาห์ยังไงก็เวล3เนาะซึ่งในวันแรกจะมาเวล2 อันนี้อันสุดท้ายนะครับก็คือในส่วนของเล่นโหมดทีม หลังจากจบเราจะได้ของ เหรียญพวกนี้เพื่อเอามาแลกของถามว่าแลกอะไรดีแน่นอนอยู่แล้วครับอันนี้แน่นอนอันนี้แน่นอนวงเล็บว่าได้ต่อสัปดาห์นะครับต่อสัปดาห์นะครับอันนี้บางอันมีถาวรเนาะแต่ส่วนใหญ่มีต่อสัปดาห์เห็นป่ะ เนี่ยของพวกนี้ควรเก็บและแลกของพวกนี้ทีเดียวอย่าเอาไปแลกมั่วนะแลกมั่วเดี๋ยวมันจะไม่ถึงนะครับอย่าแลกมั่วเด้อเนี่ยเห็นป่ะ ระดับนรกก็มีดังนั้นผมเลยแนะนำตั้งแต่ต้นตอนตู้กาชาว่า เป็นไปได้ไม่อยากให้ แลกอันเนี้ยเพราะว่ามันมีตัวเกมอ่ะมันมีแจกแต่ไอตัวเนี้ย เกมผมไม่เห็นมีแจกเลยส่วนใหญ่ได้มาจากเกมอ่ะ ใส่กล่องจดหมายมาให้วันละหนึ่งอันนี้คือที่เห็นนะหรืออาจจะผ่าน quest มาจำไม่ได้แล้วเห็นป่ะเนี่ยคือมันมีแค่นี้มันแจกน้อยครับดังนั้นเราควรเอาเพชรไปเปิดสำหรับอะไรที่เกมมันไม่แจกดีที่สุดเพราะอันเนี้ยมีแจกเดี๋ยวผมกลับไปให้ดูอีกทีนึง เรามาที่แรกนะปุ๊บแล้วก็ในส่วนของความร่วมมือเนาะแล้วทีเนี้ย เนี่ยทองกียุคเนี่ยคุณเห็นป่ะอันเนี้ยเราจะได้2ใบต่อสัปดาห์ เราแลกได้เรื่อยๆด้วยนะครับอันนี้ก็ควรแลกเอาไว้พอจะได้อัพสำหรับสีทองได้นะเนี่ยไอ้พวกเนี้ยสำคัญหมดเลยสำคัญหมดเลยแต่ดีสุดคือแลกประมาณนี้ไปเลยดีกว่าเห็นปะแลกอันนี้ไปเลยมันดีที่สุดแล้ว <laughs> อย่าลืมเด้อเนี่ยไอ้สองอันเนี้ยเนี่ยอันนี้ด้วยสำคัญนะเป็นไปได้คือเก็บแลกอันนี้อันเดียวเท่านั้น นะครับตอนแรกแลกได้ยากไม่ต้องซีเรียสเพราะว่าเดี๋ยวรอเพื่อนๆเยอะๆกันก่อนลง โหมดทีมแล้วมันจะผ่านง่ายนะครับเนี่ยอันเนี้ยถ้าแลกได้ก็แลกไปก่อนไม่ต้องซีเรียสมันเป็นระดับทองไงอันหลังอ่ะมันนรกแต่เดี๋ยวเราได้อยู่แล้วแน่นอนผมเลยทำคลิปบอกไว้ว่าสายฟรีมันอยู่ได้ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะส่วนอันเนี้ย แลกได้นะอันนี้ไม่ได้ติดใจนะเพราะว่ามันได้100ถือว่าได้ฟรีจะแลกก็ไม่มีปัญหาอันนี้ไม่มีนะเพราะเพชรยังไงก็ดีอยู่แล้ว เบ็ดเสร็จเบื้องต้นก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับว่า1วันควรทำอะไรบ้างหวังว่าน่าจะบอกครบเนาะส่วนไหนตกหล่นไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยแล้วกันเนาะ